สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมมาพบกันกับเซลแมนอมตะขี้เมา chanal ครับเมื่อนี้มี อ่าของไงมาฝากกันนะครับผม มีกันหลายรูปแบบหลายรุ่นเลยเมื่อนี้เปิดตัวนะครับรถเกี่ยวร้อยยี่สิบนะครับ DC หนึ่งสองศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผม อ่าราคาก็ราวๆสองล้านนะครับ กำลังจะเปิดตัวนะครับผมมือนี้ก็เอามาชูมือแรกนะครับยัง อ่ากำลังจะนำรายละเอียดอ่ารอตอนนี้รอราคารอเงินดาวน์รอโปรโมชั่นต่างๆนะครับผม ก็จะถ้าได้แล้วก็จะนำเสนอพี่น้องเฮานะครับแต่ว่าก็ <laughs> เนาะมันก็ใหญ่ไปก็ ต้องเป็นแบบลูกค้าเก่าที่เป็นเพิ่นมักเล่นรถเกี่ยวอีหลีนะครับผมจังสิเป็นรถเกี่ยวรุ่นนี้ได้เนาะ อ่าจังสิกล้าเล่นแต่ว่า โดดเด่นเลยก็คือความสูงนะครับความสูงจะบ่คือรุ่นก่อนๆจะบ่คือรุ่นอื่นนะครับบ่คือรุ่นน้อยตัวนี้จะสูงนะครับสูงสี่สิบเซน แล้วก็สามารถยกขึ้นได้อีกสิบเซนนะครับผม นี่ล้อสูงครับขี่ไปยกขึ้นบักสูงเลยครับผม อ่าจะแบบมันจะบ่จมน้ำเนาะจะบ่จมน้ำนะครับผมรถจะยกโตได้สูงนะครับน้ำจะบ่ขึ้นไปถึงข้างในอ่าจะบ่ฮอดข้างเทิงนะ ไปเฮ็ดออกมาออกแบบออกมาใหม่นะครับตัวรถนี่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่บักคักเลยนะครับผมตัวจริง รถแบบหนาอ่าหนาปากเกี่ยวเนาะกว้างสามเมตรนะครับกว้างสามเมตร DC หนึ่งสองศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผม อ่าสนใจสอบถามในตัวนี้เป็นตู้แอร์นะครับเป็นตู้แอร์ ขยายปากอะปากใหญ่นะครับยกสูงขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆก็เดี๋ยวจะนำเสนอให้ฟังเนาะ ส่วนแบบแบบตู้ตู้แอร์ครับผม โครงสร้างประตูใหม่นะครับผม ประตูแบบใหม่ข้างในกับเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนใหม่หลายจุดอยู่นะครับ นี่ พรมหนังกันความร้อนนะครับ เบาะนั่งแบบใหม่นุ่มขึ้นปรับเลื่อนได้นะครับผมแล้วก็ อ่ามี ยู เอส บี ครับผมสายชาร์จโทรศัพท์ได้เลยในชาร์จในรถเกี่ยวได้เลยนะครับผม นั่งชาร์จเฮ็ดงานไปนำแล้วก็ชาร์จไปนำได้เลยนะครับ จุดติดตั้งถังดับเพลิงครับมีถังดับเพลิงให้นำนะครับ อ่าครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันครับข้างในก็จะเป็น นี่ครับ เพิ่นมี เพิ่นมีกล้องหลังให้นำนะครับมีหน้าจอเห็นไหมนะครับหน้าจออยู่ข้างบนนี่ก็คือติดตั้งกล้องหลังให้นำนะครับเฮาแบบบ่ อ่าบ่ต้องงวกบ่ต้องงวกไหลนะครับผมก็สิมีกล้องให้นำนะครับ นี่ ระบบ control ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นรถเพิ่นเอามาโชว์นะครับเป็นรถสาธิตเป็นรถเพิ่นเอามาโชว์ อ่า มื่อนี้เพิ่นมาเปิดตัวนะครับมีบันไดขึ้นนำพี่น้องมันสูงหลายนะครับสูงหลายจนได้บันไดขึ้น แล้วก็นี่ครับกล้องมันจะอยู่นี่ กล้องสีอยู่นี่ครับผม นี่กล้องหลังนะครับสีอยู่ตรงนี้ อ่าส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวสิลงเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวได้ราคาได้อ่าโปรโมชั่นมาก่อนนะครับเนาะตอนนี้ยังยัง ยังรออยู่นะครับรถกำลังจะเปิดตัว แล้วก็นี่ครับของแปลกครับผม อ่า ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงครับ พรีเมียมหมดดิ เอ็ม เจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับ ราคานี่ ไม่รู้เลย <laughs> น่าจะ สามสี่ล้านได้นะครับผม นะอยู่บู้เนี่ยนะครับ มันเป็นรถแบบรถต่างประเทศนะเนาะ เออเขาเอามาโชว์นะครับผม อ่าเสียงดังแน่พี่น้องว่าเพิ่นแข่งรถนะครับเพิ่นมีการแข่งรถครับผมแข่งรถไทยเฮานี่แหละนะครับ คัดแรกอ่าคัดเลือกตัวแทนที่ไปแข่งระดับประเทศนะครับผม อ่างานกิจกรรมนะครับมีหลายรุ่นนะครับผมเพิ่นเอามาโชว์แต่ว่าที่แปลกๆก็คือตัวนี้แหละครับยิ่งใหญ่แล้วก็รถเกี่ยวเฮา นะครับ ว่ามันว่ามันรถของเล่นครับผม อ่าเคยเห็นแต่ในรูปภาพใน เอ ไอ มันเฮ็ดเนาะบ่คิดว่าสิมีแบบนี้อีหลีนะ <laughs> อ่า เพิ่นเอามาโชว์ครับใหญ่ๆร้อยสามสิบห้านี่ก็มีครับร้อยสามสิบห้าว่าใหญ่แล้วตัวนี้แฮงใหญ่กว่าครับ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย มื้อนี้ก็ลูกค้ามาหลายครับลูกค้าเก่านะครับผมมารับของรางวัลของแจกของแถมแล้วก็ อ่ามีข้าวมีน้ำให้กินนะครับ มันก็เชิญมาลูกค้าเก่าที่ ลูกค้าเก่าของทางร้านที่เพิ่นมีรถเกี่ยวนะครับสนใจรถเกี่ยวซื้อรถเกี่ยวตัวใหญ่ไปจังซี่นะครับผม อันนี้จัดอยู่ที่ เขตอุดรธานีนะครับในจังหวัดอุดรธานีครับผม อ่า นี่แหละครับของแปลกของใหญ่ ผู้ใดสนใจรถเกี่ยวก็ยังติดต่อกันเข้ามานะครับเด้อเดี๋ยวจะหารายละเอียดให้นะครับผมตอนนี้กำลังรออยู่นะจะบ่อีกบ่กี่มื้อครับได้แน่นอนนะครับผมสำหรับรถเกี่ยว DC-120X นะครับคาบิน แบบแบบบ่ทันแบบบ่มีตู้แอร์บ่ทันเห็นนะครับเพิ่นบ่ได้เอามานะครับตอนนี้เห็นแต่แบบมีตู้แอร์นะครับ เออส่วนรายละเอียดรายละเอียดก็บ่ทันได้รู้เบิดนะครับผมบ่ทันได้มีโบรชัวร์มาให้อยู่ก็มาฮอดก็นี่แหละครับค่างานแล้วก็มาย่างทายเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมื้อนี้เอางานกิจกรรมงานอ่าของแปลกๆใหญ่ๆมาฝากกันนะครับผมสวัสดีครับ